วันนี้ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบเก้า รายหนึ่งในนั้นเป็นนักกีฬาคาราเต้ที่เดินทางกลับมาจากการแข่งขันที่คาซัคสถาน
我们今天的本土病例是零例，那另外有另外一例是本地排除跟
และในทีมมีผู้ติดเชื้อแล้ว
也是零例。
สิบสามรายเป็นสายพันธุ์โอมิครอนเจ็ดราย
另外，呃，我们针对呃边境。
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดธันวาค
可以用我的
มประชาชนสามารถดาวน์โหลดวัคซีนพาสปอร์ตดิจิทัลที่ได้รับการยอมรับจากสหภาพยุโรป
Q R code。
ดาวน์โหลดแบบออนไลน์ไม่ต้องพกบัตรวัคซีน ใช้แค่ คิว อาร์ Code เพื่อความสะดวกและลดระยะเวลาในการตรวจสอบในอนาคต นอกจากประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป ยี่สิบเจ็ด ประเทศ และประเทศอื่นๆอีก สามสิบสาม ประเทศแล้ว สหรัฐก็ยอมรับวัคซีนพาสปอร์ตดิจิทัลเช่นกัน ทำให้ขณะนี้ใช้ได้มากกว่า หกสิบ ประเทศ
我印了一张，呃，正常的正常的颜色，我印了一张黑白黑白颜色，都是 Q R code，都是可以用的。我也放在我的平板里面，
ชาวไต้หวันหรือชาวต่างชาติสามารถดาวน์โหลดวัคซีนพาสปอร์ตดิจิทัลหรือผลตรวจทางออนไลน์
我的平板里面其实可以放在手机里面，可是我家手机另外一个。
จัดเก็บ คิว อาร์ Code ในโทรศัพท์มือถือ หรือจะพิมพ์ออกมาก็ได้ ศูนย์บัญชาการย้ำว่ามีการป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลตามมาตรฐาน อี ยู
在这个阶段里面，我们先开放哈，要给出国人，哈，那先让他们能够用，那对国内来讲也是一个示范。那未来哈会是国内的需要，那开哈在特定的场所里面来做使用。
ศูนย์บัญชาการระบุว่าหลังจากฉีดวัคซีนประมาณ สามสิบหก ชั่วโมง ระบบจะอัปโหลดข้อมูลในวัคซีนพาสปอร์ตดิจิทัลให้ผู้ที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศก่อน ในอนาคตจะพิจารณาใช้ในประเทศในสถานที่เฉพาะบางแห่ง เมื่อไม่กี่วันก่อน ผู้อนุบาลชาว Indonesia เปลี่ยนนายจ้างจากเกาสงเป็นผิงตง หลังตรวจร่างกายพบว่าเป็นวัณโรคปอด จึงหลบหนีไป นายจ้างโพสต์วิดีโอของเธอบน เฟซบุ๊ก เพื่อให้ช่วยกันตามหา
去台湾三年，工作煮饭。
เทศบาลผิงตงระบุว่าผู้อนุบาลชาว Indonesia เดินทางเข้าไต้หวันในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบเก้า ก่อนหน้านี้เคยทำงานในเกาสง เร็วๆนี้ได้เปลี่ยนนายจ้างจึงได้ตรวจร่างกายและพบว่าเป็นวัณโรคปอด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม แต่หลังจากนั้น สอง วันก็ได้หลบหนีไป
那这名看护工手机属于关机状态，无法取得联系，因此本局立即通报了警政协寻，目前还在协寻当中。
หลังนายจ้างพบว่าหลบหนีจึงแจ้งไปยังหน่วยงานสาธารณสุขทันที เนื่องจากวัณโรคเป็นโรคติดต่อตามกฎหมาย เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจึงได้ตรวจเอ็กซเรย์นายจ้างและลูกสาว และแจ้งให้นครเกาสงใช้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดที่เกี่ยวข้อง และได้เรียกร้องให้ผู้หลบหนีกลับไปที่โรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาอย่างเร่งด่วน เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เกิดอุบัติเหตุชายแซ่หวง เมาแล้วขับในเมืองเกาสง ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บสามราย นายหวงโดนข้อหาเมาแล้วขับเป็นครั้งที่สามแล้ว ก่อนหน้านี้โดนยกเลิกใบขับขี่ เฉินฉีม่ายผู้ว่าการนครเกาสง ได้เรียกร้องให้มีการเพิ่มโทษหนักสำหรับคดีเมาแล้วขับ
酒驾，好，致伤或致死，这个是人神共愤。好，他这个不是第一次，这个已经是累犯。好，也建议啊地院能够从重量刑。
ผู้ว่าการนครเกาสงเรียกร้องให้รัฐบาลกลางแก้ไขกฎหมาย ควรกำหนดความผิดฐานฆาตกรรมโดยเจตนา และเพิกถอนใบขับขี่ตลอดชีวิต นอกจากนี้ควรเพิ่มโทษให้ผู้โดยสารที่นั่งในรถคันเดียวกัน จะต้องร่วมกันรับผิดทางอาญาด้วย
我们希望在个案上啊，侦审啊的检察官、法官啊，应该要斟酌情节啊，从重量刑。
ในปี สองพันสิบเก้า สภานิติบัญญัติได้แก้ไขกฎหมาย ความผิดทางอาญาสำหรับการเมาแล้วขับทำให้มีผู้เสียชีวิต โดยมีโทษจำคุกสูงสุด สิบ ปี หากทำผิดซ้ำภายใน ห้า ปี จึงจะมีโทษจำคุกตลอดชีวิต ตามสถิติของตำรวจ แม้ว่าจำนวนคดีจะลดลงเกือบ หนึ่งหมื่น คดี หลังจากมีการแก้ไขกฎหมาย แต่ยังคงมีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนจากการเมาแล้วขับ
修法修得再重，但是我们的法官还住在云端，法官他背离民意轻判，这对家属情何以堪？
ที่ผ่านมาโทษของคดีเมาแล้วขับส่วนใหญ่ไม่หนัก ดังนั้นจึงได้เรียกร้องให้ผู้พิพากษาลงโทษอย่างหนัก จะยอมให้มีการดื่มแล้วขับไม่ได้เด็ดขาด